เรายานเรายานไฟยิ่งได้หลายกว่าเราตะกี้ตั้งเหลียวเบิ้งพอนะอืมโอ้รุ่นนี้รุ่นรุ่นปรมาจารย์วันนี้นี่มันธรรมดาเด้ครับเนี่ยมาปรุงครับพริกผงลงไปครับข้าวคั่วครับลงไปครับโอ้ พริกผงนี่ก็ใส่อีกที่ลุง ทั้งพี่ครับพี่น้องก้อยปลาเรียบร้อยครับเอกอาขึ้นมาต้มปลาไหลอย่างเดียวครับฟังนี่ครับพี่น้องมาเนี่ย
สุดยอดสุดยอดแม่บุญละปลาไหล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 
ใส่ผักกระเดาพร้อมครับ
เออพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ
เออใส่ผักขม
เอามาเด้อมาเด้อวันนี้ เอฟ ซี สมองสมบัตินะครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมากินข้าว
มามามา
ห่มผ้ามากินปลาห่วมสางน้ำกัน
กินข้าวครับเป็นอยู่นะกินครับพี่น้องเอาเทลงครับ
ก่อนที่ใส่ เพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาอันนี้ใส่มันจังบ่เข้าพอนะครับ
เออลงไปโอ้
ปล่อยปลาซิว
น่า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 มันได้กินเลยครับพี่น้อง
เอา
เอามาพริกหน่วย
ปลาไหลก็สิต้มครับนี่
หน่วย
แม่มึงบัดนี้ถึงน้ำ
โอ้เสือปลาไหลกินเราครับพี่น้องจบเจ็บจบเจ็บอยู่
หน่วยไปก้อยกันพริกหน่วย
อ่ะหันมาทางนี้ครับพ่อใหญ่ปีชากำลังเตียน
ก้อย
มาพี่ทางพี่ครับทางพี่ครับทางพี่ทางพี่ทางพี่โอ้เพียเพียเพีย
เอ
บาเบอร์บาเมื่อล่างเกียงเว้ย
อล้างมือบ่นี่
ล่างเกียงไงเนาะครับอืมเพียกำลัง่ปั้นน้ำไปเพีย
นี อันนี้เป็นปลายังพ่อใหญ่ปีชาเนี่ย
เพียปลาดุกกับปลาคอนะครับกำลังก้อยเลยสิก้อยแมนสิก้อยเลยบ่ได้อืมลาบมองเอิ้นก้อยมองก้อยมองอืม
โอ้ ก้อยปลาดุกกับปลาคอ ก้อยใส่หมดแดงแม่นบ่ โอ้
นี่แหละก้อยมองสูตรอีสานดังเดิมของแท้ผู้บ่ได้กินจะเฝ้าไปทางไหน
อ่าพี่น้องเอ้ย ครับอยู่ถ่ายกินก่อน
มากินน้ำกันตะวันอืม
อ่า
โยกินตะวันจะเฝ้าไปจะเฝ้าไป
อืม
จะเฝ้าไปถ่ายยี่กินตะก่อน
อ่าครับ
อืม ถ่ายกินน้ำกันตะก่อน มือก็ล้างกันละมือก็ได้ล้างดีอยู่มือ
อ่า อ่า
มือล้างดีอยู่มือ
มวยไม่เรียกว่าถ่ายยิงเขาก่อน
บ่บ่ไป
ระวังกันผ่าเข้ามาหอยน้ำรวดเนี่ยล่ะ
ไปกินอันนั้น
นี่นำโดยเชฟทูนครับพี่น้องต้มปลาไหลครับรอบนี้ ลงไปแล้วพี่น้องครับ ปุ่นหมู ไปรุ่นมาอีกครับพญาจอยไปกลแท่นลุงครับปุ่น โอ้บรรยากาศครับพี่น้องมันกินขางซ้ายครับกินข้าวปลามาเด้อพี่น้องเอ้ย
พักกับเราเดี๋ยวนี้ท้ายพักกับเราน้ำนะ
พูดแล้วกินนี่เลยเราเนี่ยเลี้ยงพักกระเดาเกาทุกมันว่า อ่ากินข้าวปลากับสาโน่นนี่ครับพี่น้อง ห้าเอ้ยพันหาครับนี่อ่า นี่นะพี่น้องบรรยากาศครับตรงไห้ตรงหน้าเด้อครับผู้ใดบ่กินดิบก็ขอตัวขออภัยครับพี่น้อง สายน้ำ สวก
ของดี
เอา
น้ำล้างมือคนละเนาะ ไม่กินน้ำล้างมือคนกันเนาะ
<laughs> น้ำล้างมือคนละพุ่นแม้ว่าสีถึกเราพี่น้องฟังคุณครับอืม
มันบ่ต้องใส่เกียร์ยากนะครับมันบ่
อย่า
ใส่เกียร์บ่พี่ชา
อย่า เย่
ว่ามันมันพอแห้งแล้วว่ามันพอแล้ว
เออ
ว่า
อ้าวพุ่นเสียนยิ่งเลยเราตา
โอ้
จะไปยอมแพ้ตาพุ่นโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาคู่กัน
โอ้ยขับมันไป้ไป โอ้ยขาเอ้ย
โหตัวบางไงมากินในตัวบางไงครับ อืม พุ่น
มันน้องก็ขอนก็
โอ้ยกะญาติคนกินหลายนี่ละ
เนี่ย น้องครับน้ำก็เรื่องเดียดครับเออ อันนี้ต้มปลาไหลครับหุ่นตาเราลาแล้วมา กองทัพต้องเดินในท้องครับพี่น้อง เอามาซิมเผาปลาเบิ่งกันก่อนนะไม่สิลงไปไหมครับ
เผาปลาก่อนเถอะเนี่ย
เออ เรายานเรายานไฟยิ่งได้หลายกว่าเราตะกี้ตั้งเหลียวเบิ่งพอนะอืม
ว่าเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นพูดสิได้หลายกว่าอยู่นี่
เออฝากกินเด้อตาตี
เฮ้ย
อ่าลากับพักก่อนครับบ่ได้เขียวเด้อครับ
ฝีมือนี่มันสิสู้เพิ่นบ่ได้แล้วล่ะ
อ่าโอ้รุ่นนี้รุ่น รุ่นปรมาจารย์มันนี้นี่มันธรรมดาเด้อครับเนี่ย
ครับมื้อนี้เพิ่นยอมแพ้เพิ่นยกพวกเขาแล้ว
เออ
กูมือนี่ปากหวานนี่ตัว
ปุ่นกองหนุนมาอีกครับไปรุ่นมาฮอดครับรุ่น มืออื่นมีอีกครับมื้อนี้ว่าสิบ่เอาเคียงเมียพี่น้องว่าสิเอาเคียงไปลงไว้ครับมื้ออื่นพอกันต่อเด้อพี่น้องเด้อสิลุ้นกันคือเก่าแล้วครับว่าสิน้อยได้น้อยได้หลายครับ อ่า
นั่นน่ะวันเดือ
โอ้ยผักกระเดาครับกินกับก้อยปลาครับ
อยู่รอบของหมูนี่มีปลาไหลบ่คือ
โอ้ยนางสิโตใหญ่อ่ะ
แต่มันมีวะ เผาเลยครับเอานี่สิเผาเลยครับบักคอตัวเอาไปตองห่อมาทัดบ่มีนะ ไปตองบ่มีเหรอเลยเผาเลยครับ
โอ้ยไปเดี๋ยวมันยังได้บ่มาปัก
บ่ไปพักเรามันหลายพักแล้ว
ไปเดือดมันใส่ขี้แล้วทุบไปไปเลยตัด
อันนี้คือเผาผักกระเดานะครับ
ของแทนบ่
อ่าบ่ลวกครับเผากระแซบ ผักกระเดา
นี่แม่ก็แซ่บ
นี่ก็ยังกระแซบว่าแตะเผากับลวก
บ่ลวกก็แซ่บแต่ผู้มัก
ทุบเผาเลยเนี่ย
หอมหอม มันจะมีกลิ่นหอม
ครับปรุงครับ ชีปรุงลงไปครับลงไปแล้วครับ หมดแดงขั้นใส่กันนะปั่นน้ำออกย่างดีมาเด้อพี่น้องครับเอาครัวครับลงไปครับโอ้
เอ้ย
ก้อยปลาดุกครับนี่ก้อยปลาดุกก้อยปลาคอครับ
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาครับลงไป
คน
หอมนะเด้อลุง
นี่
ข้าวคั่วใส่แล้ว
หัวได้แล้วพริกชูรสชูรส
ชูรสอันนั้นรสดีบ่เอา
ดีบ่ใส่ครับอ่อนบ่
เกียร์ครับเกียร์
นี่ยังครับ
ลงไปเกียร์ชูรสครับลงไป
เอาไทยให้เพิ่นเบิ่งนำแน่
ข้นครับ พริกผงมันอยู่ในใส่อีกกี่ลุง
เนี่ยเทลงเบิดพริกผง
แม่นมันสีติดตรวจจังหน่อยนะตัดข้าวตัว เออ
ปลา ปลาไปไว้เนี่ย
ปลาดุกครับปลาคอ ก้อยสดๆเด้อพี่น้องนี่
บ่ได้ลวกเลยครับ
แม่น
เพิ่นให้พ่อแล้วเด้อบ่แท่งอีกเด้อ
เออ เพิ่นนั่งอยู่ทางเทิงนี่แหล้วท่านพ่อติ
เดี๋ยวว่าผู้แท่งไก่ เฮียป้าดอกแล้ว
ได้บ่ได้บ่ล่ะตัววังหั่น
ปลาขี้เดือดครับ
ฮะ ตัววังหั่นได้บ่ล่ะ
ว่าจังไงพ่อชิมไปเฮา
ว้าย แต่แล้วแต่ลุงแล้วแต่ว่าทางนี้มันหอมคักก็เด้
มันเหนียวไป
แม่นข้าวคั่วใส่อีกบ่ลุงข้าวคั่วใส่อีกบ่
เที่ย
มานี่ชิมให้ลุง
เบียร์ไม่จะกระป๋อง
จึ๊บ อ่ำ
ว่าพออยู่ครับพอดีพอ
ได้ลุง
จางเนี่ยครับใส่น้ำปลาจักหน่อยเอา
แม่น
นาทีเฮ็ดขวดทำนี่เนาะนี่ไหม
ส่วน
ขึ้นไปพอทุกข่อยเป็นเจ้ามือ
อ่า ก้อยปลาดุกครับนี่ก้อยปลาดุกกับปลาคอใส่กันครับสุดๆเลยพี่น้องเพิ่นว่ากายไฟบ่ได้รุ่นนี้
มันมันต้องสีครับอีสานครับบ่แม่นว่ากินแบบสกปรกเลยครับมันเกินสีครับบ่กินสีบ่คือมาสาป่าครับ
แม่
อืมเอาไม่ไม่ครับ
อ่ำ
ขึ้นไปเจ้า
โอ้หมดอยู่เท่านั้นครับเอาเอาเอามา
เฮ้ยซิมึงนี่แม่น่ะ
ทีมตา
ส่วนนี้เนี่ยส่วนนี้เนี่ยส่วนนี้
เว้ย
ส่วนนี้กัน
เว้ยนี่นี่ผู้ใดบ่ลองบ่รู้เด้อ
ขันบ่เสียไปโรงพยาบาล
บ่ไปขันบ่แซ่บนี่
ไปโรงพยาบาลเลย
เตรียมตัว
เออ
อ่ำ
เอามาเสนียงมากัน
เนี่ยเอาให้ยี่ผมซีมนำเนี่ย
เราพักเราจะหมดเอาข้าวหมดยอดเลยหมดยอดเลย
อ่ำ
เอ้ยหมดเท่านั้นบาเนี่ยเอ้ย
พี่น้อง
ขันบ่ว่าเสียไปโรงพยาบาลเลยครับมื้ออื่น
เอาทั้งพี่ครับพี่น้องก้อยปลาเรียบร้อยครับเอกอาขึ้นมาต้มปลาไหลอย่างเดียวครับฟังนี่ครับพี่น้องมาเลยโอ้ใส่ยังไงนี่เพียงลุง
ใส่ยังไงสิ
เออบ่ต้องใส่หลายมันที่ขมโอ้พี่น้องเอ้ยพูดต้มปลาไหลขางสาเลยพี่น้องเอาขึ้นจากนี้ต้มนี้เลยพี่น้อง
เอาจ้อยไปหาแม่จมเด้อ
โอ้คุณ
อันนี้พักกระเดา
ยังใส่แน่ทุน
บักพริกบักพริก
โอ้บ่พอใจพริกซะอีก
พริกได้อีกมันจะรสชาติยังไง
อ้าว
ผมแซ่บเลย
ซอยบาดๆเฮาแล้วพี่น้องใส่หัวดุนฟืนนี่ล่ะเพิ่นว่าบับลงไป
ยอดวันนี้ใส่มะขามเปียกได้บ่เนี่ย
บ่ต้องใส่หมดเด้อเสียวกระปุกอยู่
วันนี้เอาปูแค่น้ำเลยได้เลย
ไงเสียวไปจะใส่หารุ่นอยู่มีตู้แล้วสิจม
นี่ของแท้แล้วมื้อนี้
บักขามครับใส่หลายสมหลายครับพี่น้อง
ใส่หลายสมหลายบ่ใส่บ่สม
แม่นใส่หมดปุกแก่พาบ่ทัน
ไปแน่หัวหน้ามันเออเอาประมาณนี้เหรอพี่น้องตึ๊บบ่พอมันได้ใส่อีกหน่อยนึง
เราฝ่าใส่เราฝ่าไปตัดผมแล้วว่ะ
ลูกค้าก็พอร้านที่เราปะเนี่ย
แม่น
อ่ะโอเค
เผากับเผารวดมื้อนี้กินข้าวปลาก่อนแล้วว่ะอ่าคุณผู้แท่งกับแท่งครับพี่น้อง
ยอดสุดยอดเลยมื้อเอาบ่แซ่บป่วยมื้อเนี่ยผู้ใดว่าบ่แซ่บอ่ะ
อ่าจัดไป
คักเลยมื้อเนี่ย
พี่ชาเอาอันก้อยปลาไปให้
นี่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 มันยัง
บ่แม่นนี่ไหมก้อยนี่ไหมเจ้เอายกถุงยางไปตั้งไว้นี่หมดแดงมันดิไม่บ่แบ่งไอ้ดอกอันนี้
เอาได้ก้อยปลาซิวไหม
นี่แม่ผักแม่ผัก
เนื้อแซ่บเนาะ
ผักกระ
เอาหงหามีดวันนั้นเนาะจวดๆว่ามีเห็นเอาไปหาต้นกระเดานั่น
บ่หาจะไปนั่นดอก
อันนี้มันได้อยู่กันตำเตียงแต่ว่าบักหุ่งนั่นดิ
เอาควันทูบบ่รด
เนี่ยผ้าที่รถนับเบิ่งมีนับเบิ่งมีจักคน
บักเตียงบ่หลาย
เนาะ
แม่นจ้าจัดไปตัว
ดูไปตำโยมเพื่อเมี่ยงสวง
เนี่ย
ผ้าจี้แล้ว
เมีย
ก็เพื่อเรียบเพื่อแดง
เพื่อนมีจักคนแม่นบ่
เอาไปยักกันหัวอุ่นๆอยู่นี่โอ้มาติกินเนาะนี่ที่หัวสมมาเช้าไปถ่ายคลิป
แม่นนั่นล่ะ
โอ้ยอยากกินสมเด้เนาะให้
นี่ไปถ่ายคลิปมาเช้านี่เพิ่นหัวบักงี้อุ่น
ปลาหัวสม
ๆหัวถ่ายคลิปเนาะ
สมตองแตกให้บัดเหนียวลองเบิ่ง
แตกเล่นบ่ห่อสม
สมต้องแตก
ต้องแตก
มันมันแม่นยังไงสมแนวใดล่ะนี่
ตัว
ตรงนี้
สมไง
เอาอันนี้เถอะ
เฮ้ยสมจำมีเชียงไปแล้วห่อ
โอ้ดีดี
อืมก็ดีแล้วเนาะ
ดีจะไปเฮ็ดขายได้พุ่นน่ะ
ตักขึ้นมาตักขึ้นมา โอ้เพิ่งแซ่บบ่เนี่ยเอาเสียมเสียมเสียมบาเบอร์เสียมให้ปะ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  สุดยอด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 
นะผักใส่ได้การเล่นบ่
ผักใส่ได้การได้บ่
อ่าพญปีชาฝีมือพญปีชาครับ โอ้เสียปวดเอาเลยพญปีชาใส่เลยครับ
ใส่ได้ปะ
ใส่เลยได้การแล้ว
โรยได้โรยหน้าผักชี เนี่ยกินใหญ่หอม เคี่ยงได้บ่เนี่ย อันนี้ปรุงเลยบ่เนี่ยมันจะคักตัวบ่
ผู้คนถามว่าเปิดร้านที่ไหนก่อนพญปีชา
ตอนเสือโกกครับเสือโกกริมหนองเสือโกกครับผม
ริมหนองเสือโกกกันบ่
ทิศเหนืออบต
ตัดให้ผู้ดีก็ได้ตัดให้ขี้ลายก็ดี
แมน
เออ
ผู้หญิงผู้ชายตัดได้หมด
แมน
ตัดผมทุกชนิด
แมน
ที่เป็นผม
แมนตัดตัดตัดผมแบบบ่สมบูรณ์ก็ตัดได้
แมนตัดได้
งงงไงก็ตัดได้
แมน
เป็นให้ซื้อคิงนิ่งก็ได้
ได้เลย
อ่ะจัดไป
ผู้สาวยังตัดดี
เลยไม่พี่ชา นี่น้อยพี่น้องเราว่าผู้สาวตัดให้ฟรีเราว่า
เอาเอาโปงวันนี้มาบักไงเลยนะเบ้าผู้ด่าบักไงเลย
ซ้ำน้ำมาก่อนเฮา
สุดยอดสุดยอดเอาเอาเอาตั้งโชว์
ผู้ไปเอาน้ำยาท่านมา
เอาเอาเอา
ขึ้นมาพักผ่อนจักบาท
กินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน
อ่า
ขึ้นมาขึ้นมาเว้ย
สุดยอดสุดยอดแม่ผู้หลับปลาไหล
นั่นละของ
ปึ๊บปึ๊บไหลค่อยไหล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  โอ้ผู้น่ะผู้น่ะผู้น่ะ โอ้สุดยอดบาเบอร์จัดให้พี่น้อง
ก็ว่าเรียน
บาเบอร์จัดให้ได้เต็มที่ได้มาเนี่ย
น้องเอ้ยครับ ต้มปลาไหลครับให้ปลาเก็ตขม อ่าพี่น้องครับ อันนี้ก้อยปลาดุกครับก้อยปลาดุกกับปลาคอฝักใส่การอันนี้ต้มปลาไหลใส่ปลาเก็ตขมครับ อันนั้นสมงัวครับนี่
ก้อยปลาครับแม่กินครับ
ก้อยปลาเอ้ย
เฮ้ยสว่างเลยมันเนี่ยมดนอกจากกันได้เลย
มดปัญญา
พริกดิบก็มีครับนั่น
ย้ายไปย้ายไปบาดนี้
มีแต่บวงในห้องนี่มีแต่สอนเนี่ยบัด
สอนไม่หันละ
นั่นละโอ้ปลาก็มี
อะไรพี่น้องเอ้ย
มามาบัดนี้
งาม
ผู้นึงชนแล้วผู้นึงว่างไว้
โอ้เหนียวเจียว
โอ้ยก็หลายอยู่นี่แหละอยู่นี่ก็ได้
คนหาทีมในการหาอยู่ให้กินโซนทางพีครับพี่น้อง
มา
โอ้โหน้ำต้มเมียน
ใส่ผักแกนขมอีก
ก็เสียบไปยังแล้วต้มปลาไหลใส่ผักแกนขมนี่ ผักโพดโพโล
เข้ามา
เข้าช่วงกันพี่น้อง เราว่ากินอยู่ไสก็เสียบคือเก่าวะนะ เอามาเด้อมาเด้อวันนี้ เอฟ ซี สมองสมบัติแล้วครับอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกก็ดีมากินเขา
มามามา
ห่มผ้ามากินปลาห่วมสางน้ำกัน
ว่าไม่กินปลาหัวหวี
บัว บ่พอต่อแล้วกัน
ก้อยปลานี่
ใส่ก้อยปลาน่ะ
นี่เลยเอาก้อยปลาดุกเลยครับ
ก้อยปลาหยังก็
ปลาดุกปลาควานี่แหละครับสด
แม่น อยากบอกอยู่เรื่องงานนี่
ปลากระโดใส่ว่ากระโดให้ในบ้านนี้เอาเผาไว้ใส่
บาดนี้เอา
เป็นจริงแห้งเด้อล่ะลงสาทวนบ่ได้เด้อ
คอยระวังดี
ปลากระโดครับ
เลยไปไว้น้องแนวไปเอ้ยเสียบคัก
นั่งใกล้กระมังไง อย่าทายเสือเขามานั่งพร้อม
ครับครับเอาเลยเอาเสื้อเสียบเสื้อเสียบห้อง
เป็นบ้านเนาะ
โอ้ครับ
กินเอานะครับวันนี้เด้อ
จะเสียวหิวเลยครับเสียวหิว
เขาเอาจังซี่พอเขาจกเขาใส่นี่ตัวใส่กันเลยยังสดอยู่
โอ้ย คือยังก่อน
คือพาย
แน่
แล้วมันตั้งบ่อยู่เนาะ
อยากทุดงบ่
จกเขาตัวใส่กันเลยยังสดทีเดียวเลย
มามา
ไปกินน้ำกันมาดิ
กินได้บ่เนี่ย
อ่ะอ่ะเด้อพี่น้อง
มื้อนี้ผู้ใดเป็นพระเอกวิชาติเป็นพระเอก
ชาเลยว่า
พระเอกหมดล่ะนี่
มามามา
เออนางเอกมีสองคน
ฮะ นั่นเอกมีสองติ
แม่นั่นเด้กับนี่เด้
เกือบมันเปื่อย
ตอนนั้นตัวมันยิ่งนะ
จะเทยบ่เอาติ
แม่ครัวกับมาครับมื้อนี้ตำบักหุ่งท่านตำอยู่ แม่ค้าตำบักหุ่งมาซ่าเลยตำหน่วยเลย
ว่าจะตำหุงแล้วไฟหมดก้อนมาเตี้ย เกี่ยวกันเนี่ย
ว่าสิตำบักหุ่งผู้ดับไฟก็ดับไฟห่วน
กินกับสม
เนื้อตาเด้อ คิ้ว
ดีใจดีใจปลาไหลเทตากันเลยครับผม
เฮ็ดกันไปได้บ่
กระเดาก็อยู่กับหมองตัวเนี่ย
อยู่นำกันหมดเลย
ยุ่งกันเลย
อยู่เหมือนคนนี้อยู่
ทางนั้นเห็นได้ที่สดน้ำ
ไม่ว่า
คนนั้น
บ่เป็นหยัง
น้ำพอเพิ่นมี
สาวตอนอย่างเดียว
บ่ยาก
เรื่องตอนนี้พ่อสูงอยู่
นี่
ทางเขาไม่หลายคนผมไม่ได้ส่วนว่าผมมีอันเดียว
กันนั่นบ่เบิดสดบ่เบิดสิย่อหูบ่ดอกผู้สุดท้าย
กินไปก่อนเนาะพอตัวพอเนาะ
น้ำบ่หมดดอกมีเอาเฮียยังเอาสดได้ไหม
เลย
กินตอนเดียวกัน
แม่นดีนี่เบิ่งบ่เลย บัดสุดท้ายย่อหูบ่เด้อ
นี่ห่วงน้ำปนกันเซลเดียวติ
เอาไฟยิงมากินเลย
มือดูข่อยไปได้ไปบ้านน้องกินเนอร์เขาพัดขวดโคกสด
เดี๋ยวไฟแท่งห้องไปแท่ง
ไปบังคับเลยว่าเตี้ย
ขวดน้ำนะ
ไปจมเนี่ยจอย
แก่คนละอัน
อยากก็เลยเลยว่า
เอาได้นี่ภาษานั้น
หาลง
ว่าสบายแน่ว่าติผู้ตอนนั้นห้องน้ำปนเซลนะ
รุ่น
รุ่นไปนางไก่เลยเนาะ
มันรุ่นที่ขั้นทั้งสมเลยไปจังบ่ถนัด
กินอยู่
เอาดู
กินอยู่มานะบัดนี้ บัดนี้ว่ากินอยู่มานะ
แต่ว่า
มันย่ามบ่ไปใกล้ว่ามาว่าได้เปียงกินแต่ผู้เดียวติบว่า
ต้องมีฝีมือได้ยังกินได้พุ่น
เออมีตัว
ก็สิมีตัว
กินเนี่ย เฮ็ดไปยังสิแม่
ผู้เฮ็ดไปว่ามันคักแล้ว
กินบ่เป็นเนาะ
แต่ว่าผู้ที่กินเนี่ยมันสิแซ่บ
ต้องพัฒนาได้คุยอีกบาดเนี่ย
นั่นผู้คนมัก
ผู้คนมา
เชื่ออยู่
มักบ่ทุกคนล่ะ เคย
มันถนัดทางหมูตัวไปทุน ใส่เบ็ดได้หมูหนึ่งวัน
ใช่พอดีหมูแต่ว่า
หลาย
ข่อยบ่กินแตะก่อนนี้บอกว่า
ไม่ได้หมูขี้แล้ว
กับอย่าง
ที่แรกมาหอดบักไก่เดี๋ยวนี้ มาหอดบักไก่เดี๋ยวว่ามั่นใจเนาะ ถามมาตัวว่า เป็นเฮ็ดยังก็เขากินเลี้ยงกันบ่เด็กหน่อยมา บ่แม่นเขาขาหมูปันพอนะว่า
ขึ้นไว้เลยติ
ได้มาหาร้อยปี
ครับป้าครับครับครับ ครับเลยดี
ถ้าไปซื้อเพชรพยากันได้สิง่วง ง่วง
คักบ่
คัก
ครับครับป้าไปเมืองไปเมือง
เจ้าฟุกคักแท้
ไปเมืองไปเมืองกันเนาะ
มาเช็ดเหรอวะเตี้ย
ไปฮอดกัน ไปยองซอยกันนี่ครับปีซ่า
ปีซ่ายองขี่แตกที่โผล่
ปีซ่า
ไปสาวใส่แตกที่ปิดแล้ว
เอ้ยขี่แดงวันนี้โอ้ย
ก็ได้บอกให้กูเฮ็ดกูว่าได้เป็นสร้างขาหมูตัดผมเลยเนาะ
ใส่ผิดคนเนาะสร้างตัดผมไปหีดใส่หมูอะ
เพิ่นว่ามันคือตัดผมน่ะ
เออ
ตัดเงียบเงียบเลย
ไปสาวก็แตกโพ่แล้วเอาล่างล่างล่าง ห้ามใส่คลิป
เพิ่นว่ามันกัน
บ่แล้วบ่แล้วเตี้ย
พูดง่ายว่า
โอ้ยของเพิ่นเลย หมูตัวบางไงประมาณ
นี่นี่บ่
คือจะพันล่ะ
สิเกินห้าสิบโลพุ่นน่ะหมู
แม่พัน
หมูแม่พันหมูแม่พัน
มาถึง
เอาไปปุ้ย
บ่ถึงก็บ่รุดหลายเนาะ
ที่หาเนี่ย
หลายอยู่
ก็ยังอยู่ใส่ว่าหมู
แซ่บคักพี่น้องมื้อนี้
สิบร้อย
ต้มปลาไหลใส่บักเก็นงนบักเก็นขมครับแล้วกัน
จะมาแซ่บบ่บาด
ลาบปลาดุกแม่นครับลาบปลาดุกก้อยใส่มดแดงแล้วก็ปลาคอน้ำครับพี่น้อง
ทำแล้วติ
แม่น
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แม่นหมดใกล้สิกัดหำแล้ว
เอาละครับคลิปนี้ครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับสำหรับคลิปหน้าครับไปสร้างได้ครับติดตามผลงานไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีความสุขสวัสดีครับ
ครับ
ครับ